หมายถึงว่าเดนไม่กล้าบอกออกเสียงเพราะว่าเดี๋ยวถ้าบอกไปไม่ถูกอีกจะเปลืองตังค์ใช่ค่ะโอเคเดี๋ยวเราไม่เป็นการเสียเวลาเพราะว่านี่เราพกมาหลายเพลงมากร้องคนละสี่เพลงค่ะ เดี๋ยวร้องสลับกันไปนะสำหรับผลงานเพลงแรกค่ะเพลงนี้กำลังจะดังในอีกไม่ช้านี้ค่ะ เชื่อว่าหลายๆคนคงจะเคยได้ยินกันนะคะแต่ว่าวันนี้มาเป็นในฉบับแบบอะคูสติก ยาวแบบอะคูสติกนั่นเองค่ะกับผลงานเพลงเพลงหัวใจค่ะ ใครร้องได้ช่วยกันร้องนะคะรับประทานอาหารไปฟังเพลงไปได้เลยนะคะ โอ้ยใกล้กันเหลือเกินเขิน
เธอคือเพลงแห่งหัวใจ เธอคือเพลงแห่งแสงดาว พร่างไป สู่ประกายในชีวิตฉัน ในเวลาที่ฉันมืดมน เธอคือคนที่ให้ความสำคัญ เตือนให้ฝันอยู่อีกไม่ไกล เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตาให้เป็นแรงบวก ทำให้ฉันอยากสู้ไป นี่คือเพลงที่เขียนในหัวใจที่เต็มไปด้วยรักแต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ เพื่อขอบคุณที่เธอรักกันและนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีให้เธอเท่านั้น เธอที่ดีแสนดีเธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่างอยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลงแห่งหัวใจ
ขอบคุณค่ะ ร้องตามกันต่อเลยนะคะ
เธอคือเพลงแห่งหัวใจ เธอคือเพลงแห่งฝันดี ทุกคืน จากชีวิตที่ลบไม่ลง เธอคือเพลงที่เปลี่ยนน้ำตา ให้เป็นแรงบวก ทำให้ฉันอยากสู้ไป
พร้อมกันได้ไหมคะ
นี่คือเพลงที่เขียนในหัวใจที่เต็มไปด้วยรักแต่งขึ้นมาเป็นเพลงของเธอ เพื่อขอบคุณที่เธอรักกันและนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่า รัก ที่จะมีให้เธอเท่านั้น เธอที่ดีแสนดี เธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลงแห่งหัวใจ
ขาดไปอีกครึ่งดวงค่ะ ขอเติมอีกครึ่งหนึ่งได้ไหมคะ อ่าขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ น่ารักมากเลยค่ะ แฟนคลับบ้านนี้ทั้งบ้านไบร์ทบ้านเนส และบ้าน บี เอ็น ค่ะ ขอเสียงปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงกรี๊ดด้วยค่ะ สุดท้ายแล้วนะคะ ร้องช่วยกันอีกนะคะ one two three
นี่คือเพลงที่เขียนด้วยหัวใจที่เต็มไปด้วยรัก
แต่งขึ้นมาเป็นเพลงของใครนะ ใช่ค่ะ ของเธอ
ขอบคุณที่เธอรักกันและนี่คือเพลงที่ฉันร้องให้เธอเพื่อแทนคำว่ารัก ที่จะมีให้เธอเท่านั้น เธอที่ได้แสนดี เธอที่มองฉันด้วยหัวใจ เธอที่ทำเพื่อฉันทุกอย่าง อยากจะตอบแทนคำว่ารักที่เธอให้มา ด้วยเพลงแห่ง หัวใจ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือนะคะ แล้วก็ที่ช่วยกันร้องเพลงนะคะ เพลงของเนสเองค่ะ เพลงแห่งหัวใจนะคะ ใครที่ยังไม่มีในโทรศัพท์ รีบยกมือถือขึ้นมาเลยนะคะ กดสองสี่ตัวแล้วโทรออกค่ะ แล้วบอกว่าเพลงแห่งหัวใจนะคะ ไม่ต้องหัวเราะค่ะ อยากขายของนิดนึง ถือโอกาสมาขายของด้วยนะคะวันนี้ ค่ะ อยากฟังเพลงต่อกันหรือยังคะ หรือว่าอยากฟังในพูดก่อน เพราะไหนไม่มีอะไรจะพูดเราร้องเพลงดีกว่า <laughs> โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ผลงานเพลงต่อไปค่ะ คัดสรรมาโดยเฉพาะจากหัวใจนี้สำหรับคนที่ ชอบนอนดึกๆ ใครที่นอนน้อยกันบ้างคะ เราไบร์ท อ๋อไบร์ทบอกว่าอย่างนั้น นอนน้อย แต่เชื่อว่าทุกคนก็ต้องนอนน้อย ถ้าไบร์ทนอนน้อย พวกคุณก็ต้องนอนน้อย <laughs> ใช่ไหมคะ โอเคค่ะ ฟังต่ออีกผลงานเพลงเลยค่ะกับนอนน้อยค่ะ